ก็เห็นคนอื่นกอดเมียตัวเองขยำนมเมียตัวเองเฮ็ดอิหยังกับเมียตัวเองมันจึงเฮ็ดให้ข้อยเจ็บ
เคยมีอะไรกับ ชีรินไหมคะ
เออ
เคยมีตั้งแต่5 ชาติที่แล้วค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์
แล้วชาติปัจจุบันน่ะไม่เคยมีเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ระวังเข่าแตกนะคะ คุณจะแถไปเรื่อย
เอา
ที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กับอดีตเจ้าอาวาสก็คือพระพลเนี่ยมานานนับ10 ปีแล้วทำไมมันถึงช้าได้ขนาดนี้คะ
เราต่อต้านมาตลอดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต่อต้าน เราออกมาหลายครั้ง แต่เขาก็ข่มขู่เราตลอด เพราะว่าพระได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่มีอะไรกันไว้ แล้วเขาก็จะขู่เรา ถ้าเราออกมาเขาก็จะเอามาประจาน
อันดับแรกนะคะ จุดเริ่มต้น การที่จะพาโยมไปแท้งน้ำแล้วไปทำอะไรที่แท้งน้ำเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยอาตมาบอกได้เลยว่าแท้งน้ำเนี่ยแค่คนไม่ไปกระทบกระเทือนมันก็จะพัง เพราะมันเป็นแท้งน้ำเก่าตั้งแต่พระรุ่นแรกรุ่นไหนที่มาอยู่แล้วค่ะ ถ้ามีเหตุการณ์ไปทำอะไรในแท้งน้ำตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่น้ำแตกค่ะ มันเป็นแท้งน้ำแตกค่ะ เอาง่ายๆนะคะ วันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าฟังแล้วพระอาจารย์อาตมาอยากจะปีนเสาเลยค่ะ ตอนนี้
ปีนเสาไปไหนคะพระอาจารย์พลคะ
ไม่ฟังแล้วมีความรู้สึกอยากจะปีนเสาเลยค่ะ มีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ ดูดาวใช่ไหมคะ ดูดาวแล้วพระอาจารย์โผล่มาด้านหลังคือโยมไปดูดาวใช่ไหมแล้วบอกว่าพระอาจารย์โผล่มาด้านหลังแล้วมาสวมกอดโยมอย่างเงี้ยพระอาจารย์จะฆ่าตัวตายด้วยวิธีนั้นไหมคะ ตามหลักของความเป็นจริงอ่ะคนเต็มวัดน่ะแล้วคนเราถ้าไปทีเผลอแบบนั้นน่ะ โอกาสที่จะร้องลั่นวัดถูกไหมคะ คนตกใจอ่ะค่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้นัดกับเราไปก่อนน่ะ
พระเป็นคนนัดค่ะ ระวังเข่าแตกนะคะ คุณจะแถไปเรื่อย
เอา
คนเราน่ะต้องพูดความจริง กล้าทำก็ต้องกล้ารับค่ะ
เขาจะชอบประมาณใต้เตียงหรือบนเตียง
อาจารย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตอบสนองเขานี่ครับ
เขาจะพูดแบบนี้ ไม่หมายถึงว่า ทำทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะร้องเพลงไม่ว่าจะแกล้งเอายาแดงทาขาไม่ว่าจะบางวันเนี่ยต้องยกขาแล้วถ่ายรูปให้ลูกศิษย์ส่งให้เขาไม่งั้นเขานอนไม่หลับ
ถ่ายรูปอะไรยกขาคือให้เห็นอวัยวะเพศเหรอครับอย่างนั้นเหรอครับ
คือแค่เห็นขาอ่อนพระอาจารย์เขาก็นอนหลับแล้ว
โอ้ยอาจารย์
ลูกศิษย์พระอาจารย์เป็นคนส่งให้
นั่นปกติเนี่ย
แล้วมันใช่หน้าที่พระเหรออาจารย์
ก็เขาคุยกันเอาคืออาการมันจะเป็นแบบนี้
อืม
คุณไม่มีความละอายต่อบาปเหรอ
อืม
คุณน่ะหลอกคนทั้งโลกได้ แต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้นะคะ คุณทำผิดคุณก็ต้องสึกค่ะ คุณปาราชิกแล้วคุณจะอยู่เป็นพระทำไม